กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรีหม่อมหลวงประวีจักรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เปิดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมดำเนินการขุดลอกกำจัดวัชพืช พัฒนาแหล่งน้ำ แอ่งหนองหานกุมภวาปี ที่บ้านดงเมือง ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เนื่องจากแหล่งน้ำดังกล่าว ใช้ผลิตน้ำประปา ให้กับประชาชน ครอบคลุมพื้นที่ สี่ อำเภอของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งประสบปัญหาน้ำขุ่นและมีกลิ่นโคลน เนื่องจากมีวัชพืชปกคลุมหนาแน่น ทั้งนี้หน่วยได้ให้การสนับสนุนรถขุดตักแขนยาว พร้อมเรือบรรทุกรถขุดตัก ในการกำจัดวัชพืชดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำสะอาดใช้ในการอุปโภคบริโภค และมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป